วันนี้ครับนี่ว่านายกสุย
มอเตอร์สอ ใครพาไป
อดีตนายกตำบลไทยเจริญเนี่ยเอาผ้าป่ามาถวายหลวงปู่ครับ โมทนาสาธุด้วยเด้อ
อันนี้เอาเก็บไปไหนล่ะเอาไปเก็บไว้เอาเก็บไว้
<laughs>
ถวายแล้วก็เก็บไว้
นั่นเลย
ต้องลีลามาก
เดี๋ยวมู
ทางไว้ก็เถียงอ่ะ
ไม่ปวดหลังปวดเอวเลยวะ ดีเลยขณะผมอายุผมว่ายังมีปวดหลังปวดเอว ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ดีกว่าเก่า ลุกเดินอะไรก่อนเนี่ยบางทีได้หามก็มีเลย เดี๋ยวนี้ดีกว่าเก่า แต่ใช่ถุงน้ำร้อนประกบ ดีขึ้น80
89ครับ
89
ครับ
9
เกิดพ.ศ.
90 90 100 สัก120พอละ
<laughs> เออ โอ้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 คนเป็น ไข่เป็นไอ้นั่นมา
ไปแล้ว
หมอก็นัดวันนี้เนี่ย
หมอนัดไปตรวจ
ใช่ หมอนัดไปตรวจ
เช็คตรวจตาตรวจนั่น
อันนี้ ดีแหละอะไรก็สงท้ายก็ไม่พ้นหมอหรอก
นั่นแหละหมอ ช่วย
ไปเราไปดูมัน
ครับ
เห็นมอสก็ลง ดูแลดีอยู่
<laughs> ใช่ก็อย่างดีหมอน่ะ
พิเศษแหละ
หมอครับโอ้ครับครับ
เขาดูแลพิเศษเลยที่เขาไป
เราก็ช่วยเขาขนาด
เขาต้มมาแล้ว
ถึง
เขาต้มมาแล้วจะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันเด้อครับเด้อนี่ครับ
มีจดหมายมาให้เราไป เช็คร่างกาย
ครับ
ถึงปีเขาก็มีจดหมายมาแต่เราไปช่วยเขา
แต่เวลาฉันนี่ง่ายกับ3 โมง
3 โมงครับยังไงก็ต้อง3 โมงก็
ยังไงก็ต้อง 3 โมง
ครับ
ไม่เวลาได้ผงได้ปลาจะได้มาถูกไง ใช่ไหมน้ำปลาเป็นไงน้ำปลา
ครับ
ก็ได้ใช่
หอยเป่าฮื้อ
โอ้
เมียก็มา
จ้ะจ้ะจ้ะ ยังไงก็จะได้เข้ามาอีก
นั่นดิ มนต์หลวงปู่เด้ง
เป็นไงกล้วยเป็นไง ช่างกล้วยเป็นไง
โอ้ก็วันนี้ยังไม่เห็นหน้านี่วันนี้
นะ
ไม่เห็นมาเลยวันนี้
นี่ทำไมไม่ถามว่าทำไมมาช้าแต่วันนี้
วันนี้
เมื่อวานมาไหม
เมื่อวานไม่รู้มาไม่รู้เมื่อวานผมก็ไม่ได้มาเมื่อวานเนี่ย
นี่
นั่นดิ
เราก็ไม่ได้มาสองสามวันละ
เมื่อวานผมก็
อย่าไปซีเรียสมาก
ติด ธุระ
มันแล้วก็แล้วไป
<laughs>
การแข่งขันต้องมีแพ้มีชนะ
แม่น มนต์หลวงปู่เลยครับที่นี่เขาต้มมาแล้วจะได้ฉัน ครับไปนายกเองจะได้ถวายหลวงปู่พร้อมกัน <laughs> มนต์ครับหลวงปู่รับ ลุงตุ๋ยเอาหลวงปู่มาเด้อ <laughs> มนต์ครับหลวงปู่นั่น นั่น ครับเราจะได้ถวายพระไตร เอาเราจะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่เด้อครับเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยวันจะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่นี่หลวงปู่
ไอ พี่เปะพี่หนูมาประเคน
ถึงเวลาแล้วมาทุกคน
อ่ะโอเค
อาหารหลวงพ่อเร็ว
เอาจับภัตตาหารถวายหลวงปู่แล้วนี่
เอาช่วยกันประเคน
ครับ
บ้านร้องเต้นเอา ยังค่อยวิ่งกันไหนก่อนนะ
สาธุ
สบายดีครับ อาจารย์สบายดี
อ้าวถวายหลวงปู
แต่สร้างไป่มานี่เรื่องไงตอนนี้ใครเป็นเจ้าวัด
สาธุ
เนี่ย
สาธุ
ถวายภัตตาหารหลวงปู่แล้วให้หลวงปู่ได้ฉันภัตตาหารนะครับเนาะ
น้องน้องมันน่าจะมากันหลายคนเขาแล้วก็ลืมหน้าลืมหลัง
เดี๋ยวพี่ส่งเอาไปอีก
โอ้ครับครับครับ เลี้ยงคอยกันครับแล้วกินข้าวได้กันมันค่อย
กินข้าวก่อน
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
กินแล้วเอา
กินแล้วก็กินของหวาน
ไม่ได้อากินแล้วกินนี่เขาไม่ได้เขียนไว้ว่าห้าม
กินแล้วก็
นั่นเลียวมันเลียว
กินของหวาน ใช่ไหม
เสสังอาหารหลวงปู่
กินแล้วก็กินอีกได้
ได้โอ้กินแล้วกินได้
แม่ นั่นเด้
กินซ้ำ
ได้
ไม่เป็นไร
ถ้าจะว่าไปกินแล้วแกไปกินครับ
ใช่ต้องกินไม่กินไม่ได้มาหาหลวงพ่อเราต้องกิน
ใช่ใช่
เอาเราก็กินกันเด้อนายกเอ้ย นั่งเย็นตามสบาย
สุดทำ
สนทนาธรรมกันที่ไหนน่ะ สนทนาธรรมเหรอคือ
อันนั้นแกงหน่อไม้ฉันแกงมาแจกญาติโยมกินฉันไม่แกงฉันไม่ให้หลวงพ่อเดี๋ยวหลวงพ่อ
ส่งเสียงดัง โอ้ครับครับครับเอาโมทนาสาธุเลยเด้อครับโอ้
หลวงพ่อไม่ฉันหน่อไม้ฉันไม่ให้แก
ครับครับเอา มีงานกับไปต่อเดี๋ยวว่ากัน
เป็นมากวันเสาร์อาทิตย์ แล้วลูกชายมันขายลอตเตอรี่ขายพระ คนมากเขาไปหยุดงาน
มันเกิดจากกลับจริงๆกัน
ครับก็จะไปธุระนะกินข้าวมาเลยก็เลย
อ๋อจ้ะ อืม เออทะเบียนสวย
เขาอยู่ไหนแล้วคนที่มาถวายพระป่า
เป็นนายกกันไหนพี่ทรง
อดีตนายกตำบลท่าเจริญครับ
อ๋อตำบลไทยเจริญอดีตเนี่ย
ครับ อดีต
อ๋อ
สมัยที่สองก็เลยแพ้
เดี๋ยวนี้มีตำแหน่งอะไรไหม
ไม่มีตำแหน่งอะไรครับแค่
อ๋อ มาถวายพระป่าส่วนตัวดีเนาะ
นั่นเดียว
พี่ชายเรื่องนี่
พี่ชายใครหลวงพ่อ
พี่ชายต้องแก่เรื่อง
น้องหลวงปู่
น้องเนาะ
ครับน้องชายครับน้องชายเจริญลานพรพูนทรัพย์รับซื้อยูคานั่นแหละครับ
อ๋อ จ้ะ
พวกนี้มาแต่โน้นสูงเถอะ
เกตมาตาบ้านเขา
เออมาแต่เขตเดียวกันนะบ้านพวกเอง
มาแต่นู่นเลยครับนั่นแหละมาแต่นู่น
เออ เขตเดียวกันหมดเลย
เขตเดียวกันมาแต่นู่นสูงนู่นแล้ว น้องชายก็ไปเป็น สมาชิกอยู่นู่นเนี่ยไปลงการโนนสูงก็ไปได้ โนนสูงน้องชายที่เป็นกำนันเก่านะ
อ๋อ
เป็นสมาชิกไปเป็นที่นั่นได้เป็นประธานสภาไงเนี่ย
อืม
อยู่ โนนสูง
มันมี
อดีตกำนันอำนวย ไปเป็นสมาชิก เทศบาล โนนสูง
จ้ะ อยู่ชั้นไหนเราเดี๋ยวนี้ป.5 ครูที่อยู่ชั้นไหน ม.3 ครูที่ม.3ครูที่เป็นครู3 ปีเนี่ย หืม
วันนี้หลวงปู่ฉันภัตตาหารเสร็จก็จะไป
นี่
เดินทางไปหาหมอเด้อพี่น้องเลย
กุจิ
ใครจะมาก็
5 ปี
ไม่เจอเราเด้อช่วง สายวันนี้
ใหญ่แล้วมันไปแล้ว
หลวงปู่จะเดินทางเข้าโคราชแล้ว
แต่ไปแรกเนี่ยมันโทรไป
ดูมันจะว่าสุดๆเลย
ตาแดงเออมันถูก เพราะว่าโทรปุ๊บก็เตรียมไปแล้ว
น่ารัก
เออ และอีกจะเป็นหนากูว่าน้องมันไม่มาแต่คนใหญ่มันรู้เรื่องมันไปัที่ไอ้กุจิ
คร บ สำหรับคลิปนี้อะไรนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ฝากกดติดตามช่องทรงชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อคร
ว่าจะรักไอ้กุจิ พอไอ้กุจิใหญ่แล้วก็มารักไอ้ตาแดง ตาแดงัมันคุยดีหรอกตาแดงไงตา
บ